ปฏิโถปฏิถังกะละมังซักผ้า <laughs> ข้าตะออนซอนฮะ เอ๊ะ มันเป็นซอนมันจีบเอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า สาวเดือนลุยป่าหาเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ถึงฤดูกาลก็สิเห็นข่อยแต่อยู่นำป่าค่ะพี่น้อง พี่ค่ะ อีกป่าหนึ่งเด้อค่ะนี่ เห็ดมันปูค่ะ ดีคนบ่มาเห็นก่อนค่ะ พุ้นนะคะ เห็นบ่เหลืองๆ พุ้น <laughs> แม่นเบิดเลยค่ะ ยาวไปพุ้นเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดกัน <laughs> หลายค่ะ เหลือง เกือบไปก่อนข่อยพี่น้อง ป่าชุ่มชื้นมากเลย เมื่อคืนเนี่ยฝนตกปานแบบว่า เพิ่นโมโหผู้ใดบ่จ้ะ ตกแฮงคักแฮงเนี่ย ตกแรงมาก เห็ดเกือบไปก่อนคน ไปตากแดด ทำไมเก็บกองไว้ โอ้ย มือบ่มีคือว่าจ้ะ มือเดียวเนาะ เก็บ มือหนึ่งถือกล้องค่ะ ใส่ตะกร้า นี่ค่ะ พี่น้อง อยู่นำใบเฟิร์น ต้นเฟิร์น อันนี้อยู่ในป่าดงดิบ มาอีกทางหนึ่ง ขึ้นทะลิคำบินคือกัน แต่ว่าเดินอีกทาง อยู่นำใบเฟิร์น อันนี้ปกติหมูป่ามาขุดกินเลยค่ะ ปีนี้คนหลาย สัตว์ป่าย้านคน บ่เห็นฮอยขุดเลย ดีแล้วจ้ะ โอ้ย แต่ลาวขุดนี่แบบนี้ พังระเนระนาดหมดเลยค่ะ ป๊าดล่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอ้ย อยู่ใต้นี่เฟิร์น มันก็สิบ่แห้งเท่าใดเนาะ ดอกน้อย ไว้นะ พีเปิดขึ้นเพ้อเวอร์ งามแท้ งามแท้ อันนี้ทองคำ เห็ดทองคำ สวย นี่ค่ะ แม่นเด้อค่ะ เอาเหรียญไว้ก่อน ค่อยมาเอาเล็มนะ มันใหญ่แล้วค่อยมาเล็ม โอ้ เกือบเหยียบเห็ด ตายแล้ว เดี๋ยวหัวเข้านี่ ค่อยเปียกเบิดแล้วพี่น้อง ปาด สวย หลายแท้ ต้องพีออก หมด เปียกเบิดแล้วข่อย หมดมันเปียกนะ อันนี้โดนแล้วเอาเลยค่ะ ไม่โต เห็ดแต่โดนแล้วไม่เอา ไม่โตเลยค่ะ ไปนี่จากคนเห็ดก็ได้ เอาถุงมาทาไว้เนี่ย อันนี้อยู่ไกลคนจักหน่อย อยู่ป่าดงดิบไม่ค่อยมีคนเดินลงมา เดี๋ยวสิพาไปอีก เดินกว่านี้อีก ปฏิโทปฏิถังกะละมังซักผ้า <laughs> เห็ดมันปู โอ้ พ่อแม่เอ้ย โอ้แม่เจ้า พุ้นอีก พุ้นอีก เจ็บ <laughs> ข้าตอนซ้อนดิ มองขา <laughs> พี่น้องเอ้ย ออนซอนนำข่อยบ่ เอาเด้อจ้ะเด้อ เก็บเห็ด <laughs> พุ้นน่ะ เป็นแผง เป็นชั้นคอนโด โอ้ย เอาเด้อจ้ะ ถึงจะแก่ข้อยก็เอา ก็จะเอาไปตากแดด มันก็บ่แม่นแก่จนกินบ่ได้เนาะ <laughs> แห้งหลายก็บ่เอาตั๊วเนาะจ้ะ นี่ ป๊าด อยู่ในหมวดงามเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อ เก็บใส่ถุงค่ะ ทางนั้นบ้าเบิ่งขา ขาสวยมาก อุ้ย ทางนั้นก็สิบ่จั่งซี้บ่จ้ะ ดอกแห้ง ป๊าด เบิ่งดอกนี้ อึ๊บ อุ้ย เสียงดังได้จ้ะ อยู่ป่าลึกบ่ค่อยมีคนปานใด อันนี้อยู่ป่าเลยนะ เมื่อกี้ว่าจั่งใดก็ ป่าดงดิบ เออ นะ เห็ดมันปูป่าดงดิบแล้วกัน ตั้งฉายา ป่าดงดิบอีหลีจ้ะ บ่มีคนเข้ามาดอก ว้าว มีแต่ข่อยนะ <laughs> ถามว่าย้านไหม ย้านอยู่ค่ะ ปากแฮงก็บ่ได้ดอก แต่ว่าปากแฮงไว้ก็ดีเนาะ สัตว์ป่าจะได้แล่น แล่นหนี <laughs> แล่นหนี โอ้ย โอ้ย ดอกแฮงงาม เดี๋ยว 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 ป๊าด ป๊าด เป็นผู้เดียวเธอเลย นาย โอ้ย บานเผยเลย น้องขา ดอกน้อยๆ นี่เราเอาไว้ให้โต ปึ๊บ มีคนอื่นเอาก็เอาไปเนาะ พี่ค่ะ มาเอาเงินจ้ะ ว้าว มันยาวไปโลด เขาเจ้าว่า ถ้ามันเก็บยาวๆ แต่เห็ดมันเป็นจุ่มก็เป็นตาเก็บยาวอยู่ค่ะ เออ แต่เห็ดมันอยู่หม่องไผหม่องมันเนาะ มันก็โดนเนาะจ้ะเนาะ กล้องก็ได้ คลิปก็ได้ ว้าว เหลืองงามแท้ โอ้ย สมคักอีกแท้ ถืกฝนแล้วกัน แล้วขึ้นมาอีกแล้วค่ะนี่ ขึ้นจนฮอดพุ้นแล้วค่ะ เบิดฤดูเก็บเห็ด โอ้ย ขออภัยค่ะ ไม่ควร เสียงอะไร เสียงอะไร โอ้ย ดอกน้อยเต็มเลยค่ะ อันนี้เป็นเห็ดมันปูป่าสงวนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่ค่ะ ผู้ใดเหยียบแล้ว ถ้าฝนดีนี่จะเห็ดอันนี้จะออก เป็นเห็ดสงวนเด้อค่ะเด้อ เป็นเห็ดอีหยังเอิ้นเห็ดมันปู ช่องเทนคือกันนะคะนี่ สาวเดือนจะเอาไปกินอยู่จ้ะ แต่ไม่นิยมให้เก็บเนาะ เอาไปกินค่ะ เก็บพอกินเนาะ นี่ค่ะ เห็ดป่าสงวนเด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะ กรุบค่ะ เบี้ยมัน ถึงแล้วจ้ะ ป่าลึกลับสาวเดือน ยังไม่แห้งตายเลย ดีดีแท้ นี่ค่ะ เบี้ยขึ้นเต็มเลยจ้ะ ป๊าดแล้วนะ ป๊าด พี่น้องจ๋า ป่าลึกลับเลย เนี่ย แตกบุหรี่เนาะ ป่าลึกลับบันเทิงศิลป์อีกแล้ว ในป่านี่สิลึก บ่มีแดดเด้อค่ะ แดดส่องลิบหลี แต่ว่าตรงนี้บ่มีไผเห็นนำข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยมาเอาผู้เดียวทุกปีทุกปี บ่มีไผมาเห็นนำ เพราะว่าอะไร ก็ยังคือเก่านะจ๊ะ มีคนมาเอานำ นี่ค่ะ ป่าลึกลับ ตามสวนเถอะ ตามสวนนำข่อยบ่พี่น้อง มาอีกแล้วข่อย เดี๋ยวลงไปอีกก็มีอีกเด้อค่ะเด้อ ลงไปอีกก็มีอีก แดดหม่องใดลงส่องริมดี ถ้ามีเชื้อมันก็ขึ้นเด้อจ้ะ บ่เว้นว่าแดดบ่มีแดด เชื้อมันหม่องใดก็ขึ้นหมดนะคะ รับเน่าตาย โอ้ยเนาะ หน้าเรื่องคนสิงามค่ะ เอาคือเก่าค่ะ ก็ไปตากแดดเนาะ ย่าว่าเก็บมาอีหยังมันเหี่ยว โอ้ เก็บไปตากแดด เก็บไปบ่มีหม่องไว้เลยว่าซั่น ข่อยเลยว่า แม่ข่อยยังถ่ากินอยู่เนาะ ข่อยว่า เพิ่นว่าย้านบ่มีหม่องเก็บ ตู้ข่อยก็บักใหญ่เลยจ้ะ ข่อยลงทุนซื้อตู้เย็นยักษ์เลยค่ะ เก็บแล้วไม่มีที่วางนะ ยาก ไปตากแดดที่แม่ข่อยเนาะ ข่อยว่าสิ เอาบันเทิงศิลป์ <laughs> พวกเจ้าว่าอีหยังพุ้น ป่าลึกลับข่อย บันเทิงศิลป์แล้ว โอ้ย แห้งก็มีค่ะพี่น้องค่ะ มีอีกแล้วค่ะ ป่าลึกลับ ไม่มีคนเห็นด้วย มันจะเป็นอย่างนี้ มันอีหยังล่ะ ว้าย แห้งตายเบิดเลย แห้งตายพี่น้องล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันเทิงมีอีกค่ะ เก็บค่ะพี่น้องเอ้ย เก็บแต่ดอกงามเนาะ ดอกเฒ่าๆก็เอาไว้ป่านี่ ดีนะ มาเห็นเนาะ ถ้ามาช้ากว่านี้ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เก็บกองไว้คือเก่าค่ะ เพราะว่าช้าค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงอิหยังบ่ บึ้ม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  มันเป็นเสียงฝนแล้วจ้ะ เห็นบ่ล่ะ เสียงเขาเจ้าซ้อมยิงปืนเลยจ้ะ ข้างๆจะเป็นสนามยิงปืน เป็นป่า เขาเจ้าถางป่า ก็จะยิงปืน แต่ก็จะถึงฤดูกาลล่าสัตว์ ประมาณนั้น เหลืองเออเหออยู่ คือบ่มีคนเห็นเนาะ พี่น้องจะว่า ฝรั่งตาเสือ มันเขาก็เก็บป่า เขาเคยเก็บคือกันกับข้อย ป่าเป็นแปด ป่าแบบว่า เข้าง่ายๆค่ะ ป๊าดดอก ได้คลานเก็บออกด้วยข่อย โอ้ย ปวดหลังนำเห็ดอันนี้ละ โอ้ย อันนี้แห้ง แห้งตายก่อนคน เดี๋ยวได้พี่น้อง เก็บยากจังเลยเด้ คาต้นบลูเบอร์รี่ เบี้ยนี่นะ ขวดน้ำจะขอ เบี้ยเล็กๆเต็มเลยค่ะ ต้องเอาด้วยจ้ะ เดี๋ยวแห้งตาย ถ้าแบบนี้อร่อยจ้ะ นี่ ดอกอ่อนๆเนี่ย อร่อย เก็บใส่ถุงก่อน โอ้ย ข้อยเสียดายเห็ดป่านี่ค่ะพี่น้องค่ะ แห้งตายหมดแล้ว เก็บกองไว้ รอบนี้ตัดขาค่ะ หลายโพดเนาะ ขออภัยมันเสียงดังเด้อค่ะเด้อ มันควรกับอันนี้แหม ต้นบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ ถ้าบ่เปิดเสียงไมค์ก็บ่ดัง โอ้ย เอาเด้อ ยาวๆไปโลดค่ะเนาะ เขาอยากว่า คือว่าเอายาวๆไปโลดเนาะ ตาลายอย่าว่าเขาเด้อ มือมันก็ไปนำกล้อง กล้องก็บ่ไปนำมือบางที ต้องเข้าใจการเก็บเห็ดนะคะ มือบ่ไปนำกล้อง โอ้ล่ะ แห้งๆ ถ้ามันถืกแดดนะ อันนี้ยังอยู่ในฮ่มเลย ถ้าบ่อยู่ในฮ่ม ป่านนี้คือบ่เหลือ ใหม่ เก็บยาก มันเก็บยาก มันอยู่นำเหง้า มันก็ถือกล้อง งัด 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 งัดขึ้นมา งัดขึ้นมา มันอยู่นำเหง้าบลูเบอร์รี่ มันดับพันบ่น้อบาด เปิดขึ้นมา เอ้า น่ะ เชื้อเพิ่น บ่มีดับแนว เออ เชื้ออยู่ในใต้ดินพุ้นนะ จะตัดเห็ดกองนี้ใส่ถุง เอากองนี้ก่อน งามใหม่ละ นี่ค่ะ ยังไม่ไปเลย เกือบมาทัน โอ้ เกือบมาไม่ทันเห็ดเถอะ ป้าก็จะเจียวด้วย เป็นมันสิออกแล้วตอนนี้นะเห็ดนี่ อยู่ในเหง้าไม้เด้อพี่น้อง ต้องเอามีดงัดออก เอามีดเก็บก่อน เก็บใส่ถุงคือเก่า จุ่มสุดท้าย จุ่มนั้นเอาบ่ได้เลยค่ะ แห้ง แต่เสียดายเห็ดอะ <laughs> หยังเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นเสื้อเป็นแนวปีใหม่ แห้งตายหมดแล้ว อันนี้เป็นเห็ดสนป่า แก่นมันสิเป็นจั่งซี้ค่ะ ดอกจะบ่งาม ดอกสิบ่อิหยัง ดอกใหญ่ ทางหมอก สาวเดือนเก็บทางก่อน ซุมนั้น แห้ง ตัดขามันเนาะ เนาะ มีเวลาก็ตัดไปค่ะ ตัดขาเก็บใส่ถุง ตั้งกล้องจริงจ้ะ คาต้นไม้ บ่รู้ อันมีด มีดสาวเดือนหาย มีดอะไรไหม เก็บเห็ดข่อยไปใส่ ต้องไปหาก่อน ตัวนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ ตอนนี้บ่มีคน <laughs> ถ่ายได้ จุดชมวิว วันนี้เมฆหนามาก มองบ่เห็นมงบลองบ่ ตรงนั้นจะเป็นมงบลอง กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อยมาก เดี๋ยวมีเวลาจะถ่ายไปถ่ายข้างล่างค่ะ จะเป็นแหล่งเก็บน้ำแล้วมันจะท้อนกับมงบลองสวย บรรยากาศ อันนั้นทะเลคำบิน มีที่เล่นเยอะแยะเลยค่ะ บอก คนเยอะมากปีนี้ สาวเดือนเห็นกวางน้อย ตกใจคน คนหลายแหม ทั้งขี่จักรยาน ทั้งย่างป่าเป็นกลุ่มแบบ 10 คนได้ค่ะ <laughs> ไปค่ะพี่น้องกลับบ้านกันนั่นค่ะ สาวเดือนก็จะลงไปทะเลคำบินนะ บรรยากาศ